สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 31 พฤษภาคม พ.ศ. 2531 นะครับ วันนี้ผมกลับมาบ้านที่สุรินทร์นะครับ มาเยี่ยมชมสวนป่าคันนาบิดาสร้างนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ ดูต้นไม้ที่ ปลูกไว้นะครับ แล้วให้พ่อดูแลนะครับ ต้นไม้นี้ ใกล้ 2 ปีแล้วนะครับ เดือนสิงหาเนี่ยก็จะ 2 ปีนะครับ ต้นก็สวยกำลังดีเลยครับ เห็นต้นที่ พ่อใช้ ไม้ มัดตรึงกันล้มไว้แล้วก็ให้คิดถึงกระโจมลูกเสือนะครับ เห็นที่แรกก็ ชอบพอใจครับที่พ่อดูแลต้นไม้ให้อย่างดีเลยครับ ต้นไม้นี้โต สวยมากนะครับ ตั้งแต่ ลง สายน้ำหยดไปนะครับ <coughs> ต้นไม้เริ่มแตกใบสวย เขียวสดเลยครับชะอุ่ม แผนให้ดูโดยรอบนะครับ ต้นโตบ้างต้นไม่โตบ้าง นะครับ ต้นยังไม่โต แต่ก็เดี๋ยวก็โตแล้วครับ ต้นเดือน หน้าฝนก็น่าจะมาแล้วนะครับ เดือนนี้ก็ตกไป <coughs> 3-4 ครั้งนะครับ เริ่มแตกยอดอ่อนแล้วครับ ได้น้ำ ฝนตกหนักเมื่อ สักอาทิตย์กว่าๆนะครับ ทำให้ต้นไม้เนี่ย แตกยอดเขียวสวยเลยนะครับพยุง ฝากไว้ให้ชม เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ตามดูกันต่อนะครับ ต้นพยุง เดี๋ยวผมจะถ่ายอัปเดตอีก เมื่อตอน อายุครบ 2 ปี โอเคครับ สวัสดีครับ